สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องนักลงทุนทั้งหลายนะครับ วันนี้นะครับเราจะดูว่าจะโดนหักหลังอีกหรือเปล่านะครับเมื่อเช้านะครับเปิดกระโดดบวกมา15จุดกระชากไป19เลยนะครับแต่ตอนนี้เหลือ11จุดนะครับตอนนี้เหลือบวก11จุดนะครับ เมื่อคืนก็อ่านกันพันทิปใช่ไหมครับอ่านไซโคกันเต็มที่นะครับว่าม็อบใน อเมริกานะครับเนื่องจากทำร้ายไอ้คนผิวดำตำรวจนะครับจับกลุ่มคนผิวดำและทำให้เสียชีวิตนะครับ ทำให้เกิดจลาจลนะครับใช้ลอลิงนะครับทั่วอเมริกานะครับแล้วก็ลามไปถึงเยอรมันนะครับ ก็ทั้งสหรัฐตอนนี้ก็เจอทั้งโควิดเจอทั้งม็อบจลาจลในประเทศเลยนะครับไม่รู้ว่าคืนนี้ดาวโจนส์จะเป็นยังไงครับเดี๋ยวคอยดูกันครับ แต่คนคิดว่าเปิดมาเราอาจจะเจอโดนลบไปด้วยครับแล้วปัญหาฮ่องกงกับสหรัฐด้วยนะครับฮ่องกงกับจีนสหรัฐกับจีนด้วยนะครับเอาละครับเราก็มาดูเลยนะครับวันนี้นะครับตอนนี้หูแป๊บเดียวนะครับตะกี้11ตอนนี้เหลือ9แล้วนะครับโอ้โหวันนี้ จะโดนหักหลังหรือเปล่าครับเนี่ยหุ้น STA ยังมานะครับ STA มานะครับ นะครับ STA มาแล้วก็ T รับวันนั้นกดลงมานิดนึงนะครับแล้วก็กระชากขึ้นมาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมดูนะครับถ้าผมถือยาวไม่ได้ผมจะขายนะครับ T รับนะครับตอนนี้ 9.98 จุดนะครับ Tasco เทมีซื้อนะครับ Tasco ซื้อนะครับ การบินไทยครับ4.6 บาทนะครับวันนี้นะครับ L กองทุน Land and House นะครับใช่ไหมครับLand and House ตัวธนาคารนะครับ J-Mart กับซิงเกอร์นะครับขึ้นมานะครับวันนี้ขึ้นมาเกือบ 100% เลยนะครับ มาโคนะครับมาโคกลุ่มโฆษณาใช่ไหมครับยังไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะครับ ราคายังไม่ไปไหนนะครับ CKP นะครับเซนเทลยังเหลืองนะครับวันนี้นะครับ SCB แบงค์นะครับแบงค์เมื่อวานวันศุกร์ใช่ไหมวันศุกร์บวกนะครับเช้าบวกนิดหน่อยครับตอนนี้ลงมาแล้วนะครับส่วนคอมเซเว่นมา25 บาทนะครับจาก13 บาทไม่ซื้อจะรอ10 บาทก็ไม่ได้ซื้อแล้วครับวันนี้มา25 บาทนะครับ น่าจะ 100% แล้วมั้งครับนี่AV ก็ขึ้นมาแตะ2 บาทนะครับสีตังแต่มาเช้าตะกี้28ตอนนี้เหลือ27 กว่าแล้วนะครับเอ็กโก้วันนี้แดงนะครับMVP ทาคูเนี่ยอะไรครับ TKN นะครับ เอราวันยืนมา3 บาทนะครับไลมอนซูเปอร์88 บาทนะครับวันนี้ก็กระจัดกระจายกันอยู่นะครับตอนนี้อยู่9จุดอยู่นะครับ UV นะครับ นะครับวันนี้ก็เอาไงดีครับอย่างงงนะครับจะดูดาวโจนส์คืนนี้ไหมครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเดี๋ยวดูท็อปก่อนใช่ไหมครับดู ใช่ไหมครับวันนี้ตัวครับนี่ครับ9จุดนะครับ น้องแบมมา CPO ยืนเขียวอยู่นะครับ วันนิดวันหน่อยนะครับ CPO นะครับนี่วันนิดวันหน่อย วันนี้ซูเปอร์ก็ยังตามมาเป็นระดับ 2 นะครับ volume ก็เยอะนะครับ KBank เขียวอยู่นะครับ BBL เขียวนะครับ STA เขียวนะครับ 27 บาท 25 สตางค์นะครับปตทยืนอยู่ที่ 36 บาทนะครับ บวก 50 สตางค์นะครับ AOT นะครับ เหลืองเหลืองเขียวเหลืองเขียวอยู่นี่นะครับ SCB บวก 75 สตางค์นะครับปตทสผบวก 2 บาท 50 ตังค์ 2.9% ประมาณ 3%นะครับ ก็ตอนนี้ 9.61 นะครับ บวกอยู่เขียวๆนะครับ รายงานวันนี้วันที่ 1 นะครับ วันที่ 1 มิถุนายนนะครับ 2563 ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ วันนี้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ